เราเปิดชมว้ด้วยไหมชา้นลสวัสดีนะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพี่เดี๋ยววิชแนลไม่มีนะน้าตาค่ะอึ้นไอจีตั้งเยอะดี นีไปดิสคัฟเวอรี่ใน MBK นะฮะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินไป MBK นะคะเพื่อไปที่เมดินีนะคะทุกคนก็เหลือก็คือเซ็ตเมดคาเฟ่นั่นเองนะไปชมกันเลย let's go ร้อนไหมร้อนไหมไม่ร้อนค่อยไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลยกสภาพเดจะภาพสภาพคือแบบโอ้ฉันจะละลายแล้วโอ้ฉชร์กันเนาะแชร์กันเนาะ เซ็กซี่แล nah, ้วเนี่ยวันนี้สวยปังไม่ไหวนะคะแล้วดูใส่เุื้อสีพอเดียวกันด้วยอะเหมือนเรามานัดกันอะเออจะคือไหนน่่เียอยู่ทะเลหรือเปล่าเนี่ยดูอย่ามาแบบไปแล้วนัดหนึ่งไปแล้วนัดหนึ่งโอเคอยู่ทะเลอยู่ทะเลหนึ่ง Okay, ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้นเจ็ดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนชั้นตรงหนังเอนั่นเองนะคะเออน่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินไป ถ้าเป็นฝั่งหนูจะสุกเป็นฝัง่งคาจิบังนะถ้าจะง่ายๆแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นฝัง่งฝั่งโรงหนังนั่นเองนะมีคนแบบสีหน้าโอเคก็คือตอนนี้นะทุกคนเรากำลังเดินไปที่เมดีมินนะคะซึ่งเป็นเน็ตเมดคาเฟ่นั่นเองนะคะทุกคน

ยัมีกฎก็คือห้ามใครติดพนักงานหรือว่าน้องหมีนันเองนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่ในโลก Inter ินเดียแห่งความฝันนะคะเรื่องอะไรดีเรามาเรื่องอาหารกันก่อนนะทุกคนมี่้เวลานกงานะมีหูใส่ด้วยนะทุกคนเวลาเรียกพนักงานก็จะเรียกว่า สำหรับคนที่มาวันแรกนะคะครั้งแรกเลยนะคะทุกคนก็เขาก็จะให้เขาจะให้เหมือนบัตรอะไรสักอย่างบัตรสะสมแต้มมั้งประมาณนั้นเนาะโชว์โชว์บัอใชมไลฟ์โชว์หนึ่งครั้งถ้ามาครั้งที่สองก็จะได้โชว์ดูโชว์หนึ่งครั้งนะทุกคนดู <c oughs> นัา <c> เ <oughs> กียงเกียนว่าดูคนย่า <c> ร <oughs> ักวั <c oughs> กน <c oughs> <c oughs> <worship bird> ทุกคนมีอ <i> ันน <piel> ี้ให้ดูเล่นด้วยนะทุกคนเหมือนคล้ายๆเฟรนชิมเนาะประมาณนี้นะทุกคนเขาเอามาให้ดูค่าเวลาเล่นๆกลัวกลัวเราแก้เบื่อใช่ไหมแก้เบื่อเนาะใช่ ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วมีคนง่วงนอนหนึ่งเป็นไงบ้างรสชาติอาหารก็คือนึกไม่ออกแล้วนะเพราะว่าจะหลับเออเพราะว่าจะหลับแล้วนะก็คือรสชาติอาหารอร่อยกลมกล่อมดีคุ้มราคาดีต้องมาลองนะทุกคนใครยังไม่เคยลองนะทุกคนนะโอเคสำหรับวันนี้นะคะขอตัวแล้วไป Gotta play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through, the chains go free me. Looking for change, looking for pain, pulling a